สวัสดีค่ะมาหาเห็ด
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับผมหาเห็ดคือเก่าครับ
โอ้ยหลังจากที
ว่าขนมปังคาคอ่
คนเก็บกดเงินหมื่นแล้วมื้อนี้คนหาเห็ดหลายหลายมื้อวานเขาเคิก
แมน เนาะ คนคือบ่แจกอีกนะฮึ <laughs> จังสิได้แบบหาเห็ดแบบสบายใจไหมพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเห็นแก่ตัวดิ <laughs> เอาท่านใดมาหาอยู่หากินกะมันๆกันสุขุสุขคนครับผม
ประมาณซ้ำเมื่อวานบ่มื้อนี้รุ่น ไข่ ปาด ขาใหญ่ๆ แจ้งอะไรว่าสิบ่ใส่หม้อแบตกะย้าน เห็นงูเงี้ยวเกี่ยวคอจังซี่
เรื่องแจ้งอยู่นั่นแหละพี่น้องก็ ในป่ากับพื้นขานี่ก็พ่อพุ่มพูนี่แหละ แจ้งก็แจ้งแตะฟ้าซื่อๆครับ เชื่อละ
ใส่หากลัวกอมัน ต้องหันปินหา ก่อนเด้อเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยว แบบ
เดี๋ยวทัดขึ้นไปอีกนั่น
เดี๋ยว ไห พัดอุ๊
นั่นดี ดีนะที่เห็นเห็ดผมเดาซื่อๆดินี่
เอาจากใบไม้ตูน
แมน
เพื่อของ ผัดแห้งหนาแห้งตา
งัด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  สายเห็ดเริ่มเข้าป่ากันแล้วพี่น้อง ไปไป ขวาข้างโพ้น เงาไม้ นี่
เห็นแล้ว เดี๋ยวเด้อปู่ อู้ผัดกะเพราจะเป็นเสียบสั่ง
<laughs>
ลูกชายจะไม่
สุดยอดครับอันนี้สองดอกน้ำกันเด้อนี่
ติดใจ
แซ่บ
มันหอมแหม
หอมเรามันนี่เป็นกึดๆไหม
ยำถือมันนี่นี่
ไหน
อยู่น้ำใบไม้
อันนั้นแม่นบ่น่ะ
บ่เฮ็ดเบียร์
น่ะ
กระโหลกกระแต ได้ขา สามดอก ปาด โอ้ยใบไม้ ปาด ปาด โอ้ยกดกล่องผิด ว่าจะกด ถ่ายภาพนิ่งไปกดปิด
ย่านเคียงพี่น้องว่าแม่นหยังดอก เอาดึง ดอกงามๆ
นี่อย่างน่ะอยู่แต่เห็ด เจ้าคือพังงะ
มึงดีๆพังงะเตรียมพร้อมว่าแม่นหยังดอก
เจ้าคือพังงะ โอ้เจ้าของเพิ่นอุ้ยกำลังสิใหญ่เพิ่นออกแม่เพพันธุ์นี่
ปกไว้เยอะจะไป
นั่น
แม่นออกแม่แพร่พันธุ์เพิ่นเอิ้นกันมากินน้ำกัน
นั่นแหละก็ออกแม่แพร่พันธุ์นั่นแหละ เสียงนกฮ้องตอนเช้า
แม่น
ไปเลาะสนอหู งามแฮง หากมันเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่งดอก หากมันเลี่ย
คือว่าล่ะพี่น้องเป็นอาหารของเพิ่นนำ เวลาคนมากะแบ่งๆกันครับ แบ่งปันกันกิน
พูดตัวนี้ นี่ นั่น
นั่น อันนี้ถือว่าเป็นกำไรครับ ปาก
ถ้าเจอ นางเก็บเห็ดมันปูได้พอผัดล่ะ เดี๋ยวไปยำ ยำก็ได้ ผัดก็ได้ ลูกเด้อเจ้า อุ้ย ค่อยๆเคลียร์ ค่อยเปิด เยอะ ไอ้ที่คนตรวจเก็บเห็ดกองไว้ นำหาสาวเจ้ย
อ๋อ โอ้ย นั่นหล่นแล้ว อ่ะ เก็บต่อเลยพี่น้อง
ห้ามเห็นเด้อ
โว้ย
อย่าเห็น หลับตา
ปานว่าเพิ่นสิบ่ใหญ่แหม
ใหญ่บ่ได้ ดันใบไม้นู่นขึ้น เขาก็เหลียวเห็นคือเก่า
ดอกตูมครับ คนก็เข้าหลายแล้วครับพี่น้อง เข้าทุกยามละพี่น้อง บ่ว่าแต่ป่าใดดอก เช้า เที่ยง แลง ก่อนนอน เดิก แจ้ง ตูมนี่แหม สังเกตขาครับพี่น้อง บุย นี่ เหง้าของเห็ด อันเห็ดไข่ขาวนี่ เหง้าเพิ่นสิน้อยเด้อพี่น้องนี่ เหง้ารากนี่ โคนราก เหง้าน้อยครับ ส่วนมากคันใหญ่อีหลีเนี่ยเพิ่นก็สิล้มเลย โอ้ย อุ้งปุ่งเลย บ่ทันตัดขาเด้ สำนีกับปนหนึ่งเลยดินี่พี่น้อง
บนว่านี่
นี่ หอบหนึ่งนี่หอบมือหนึ่งนี่
ผู้เฒ่าเรากินบ่เปลืองดอกเรากินพอเจ๊ะเจ๊ะ
อุ้ยสองตายายอิ่มอีหลี
แค่เจ้าบ่ได้
ผมขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง ดอกบักใหญ่อยู่พุ่นครับพี่น้องบานงามเลย
น้องสองน้องสามเขาก็หอมคือเก่าเลย หายใจอีกบ่ เปิดที่ขีดขวางให้โอ้ยน้ำแม่งไอ้
เพื่ออีเขือง
เออเพื่ออีเขือง ไข่เขียวพูนพูนเขียวไข่
ไข่ขาว
เออแมนโอ้ย โอ้ผิด
เฮ้ย
ไข่พูน โอ้
ผมเก็บแล้วน้องว่างั้นๆโอ้ยบ่ได้ลอยดิผมเก็บให้เห็นเลย
ลอยเก็บดอกงาม
ลุ้นไปด้วยกัน
ๆ ขาใหญ่เนาะ
ไปหมุดตามสาวเจยไปเลยครับพี่น้อง ปาดตัว ปาดอันนี้ อยู่เฮี้ยงกันเลยครับพี่น้อง อยู่เฮียงเคียงคู่ เอาโลด
เกือบงาม
เอียงไปตามลมเฮียงใดลมแห้งเนาะ
อุ้ยเสาหัก แต่ละมือแต่ละเว้นรุ่นระทึกดุดป่าป่าดง
นี่ก็จังซี่ล่ะ
นี่นี่นี่
เอาเก็บเก็บเก็บ
อุ้ยมือยังจังเหี่ยวเอาเถอะ ป่านว่ามือบ่ได้กินตอน เดี๋ยวเด้อน้ำ
เอาไหม
น้ำน้ำ
เอาไหม
งามเนาะ คันถ้าคันช้าก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า มันเครือกล่องมันเบลอต้องกดให้มันโฟกัสก่อนจังซี่แหม
<laughs> ก็โฟกัสทีละดอกนี่ล่ะเอ้า บ่ได้เก็บจักเทื่อดอกพี่น้อง
พอดีกับมือตากล้องกับมือปุ่มปุ่มกดกับบ่ติด
แม่น
กะมือคนกินแต่ตอน
ในใจอยากใส่กำปั้นละกดพี่น้อง เว้าก็เว้ารถเถาะ
มาไอตอน
ตอนนี้ยังอีกมันนี่ ตอนเป็นตะนัวบ่
หาไอตอนมา
เออใครเนี่ยอยู่นี่นัวอยู่นี่แต่ตอนนั้นสิ
ไอคำโปม
โอ้สมัยนี้บ่ได้เห็นหน้าไอ้คำดวงโดนเลยเด้เนาะ
แล้วไปใส่ละ
เราขายของนั่นล่ะขายปลาทูปลาทูปรับราคาขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
นั่น
ครับตามสถานการณ์ครับเข้าใจเพิ่นเข้าใจแม่ค้าครับ
โอ้
ตามนั้น
เอาเห็ดไปแลกได้บ่นี่
เอาเห็ดไปแลกได้อยู่ ต้นทุนการหาต้นทุนจากต้นทาง เพิ่นเพิ่มครับ เพิ่มอีหลีนั่นล่ะ
ต้นทุนสู่ผู้
แม่นต้นทุนสูงมึงราคาน้ำมันโลดพี่น้อง เอาดีเซลเป็นหลักนั่นล่ะมานี่
ค่าน้ำค่าไฟค่า
ลิตรละจักบาทเอา34ติ เต็มๆเลย แต่30 บาทก็ประท้วงกันตาสิหลุดแล้ว น้ำหูน้ำตาแตกแล้ว30 บาทตอนนี้30กว่าครับ เน้นๆเลย เอ้ย ครับ แล้วน้ำมันราคาแพงๆจังซี่ก็บ่เป็นตาขี่รถเล่นเด้อพี่น้องเด้อ แต่อันจอดโดนหลายก็บ่เป็นตาจอดเด้อมันนี่ห้าง ขี่หลายก็เปลืองมันนี่ บ่ได้ดอกนี้ ได้ดอกนี้ครับ
ผัดกะเพรานี่ ไงบ่นี่บ่หรอ บ่อีหลีคันมันแหล่
ตามจริงบางดอกนั่นดอกน้อยๆนั่น ถ้าขาน้อยนำนี่ เพิ่นก็ใหญ่สุดส่ำนั่นล่ะครับพี่น้อง เป็นเห็ดไข่กระดุมไป อันดอกเพิ่นสิใหญ่นั่นสังเกตง่ายๆขากับดอกนี่สิซ้ำกัน
ก็เลยกันเนี่ยเบิ่งงามๆพอเปิดใบตองออก ไฟดอกไฟใหม่ บุก
มาพี่มาพี่ก่อน
เฮ็ดเหละฮะ
ของเธอเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเหละ
เฮ็ดแหละเฮ้ย
บอกว่ามักของเหละ
มักเบิดนั่นล่ะทั้งแหล่ทั้งขาวมักเบิดพี่น้องบ่ติ
ว้าว
ว่ามันแซ่บ
ปาดขาเบิ่งขาอีพ่อ โอ้ย ปาด
หลักกิโลครับพี่น้อง
มาเสือก็ต้องเสือให้มีเจ้าของ บางคนเขาเป็นสิบกะเพิ่นก็อาจจะบ่เห็นเลยสิแม่
ย่างกายไปซื่อๆเนี่ย
ถ้าเจ้าของ แม่นถ้าเจ้าของเฮ็ดก็ได้ ความอาจของเพิ่น เบิ่งเด้อ
เนาะ
น่ะ แม่น เพิ่นด้านดิน ตั้งกล้องถ่ายเนาะคือสิอันนี้แหมเนาะ
ตั้งกล้องถ่ายนะ
ตอนเฮ็ดพุดขึ้นแหม
โอ้
ปิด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 
ใส่คาเมราแท็บแล้ว แต่ว่าเอาเป็นโหมดของวิดีโอเดี๋ยวผมเก็บเอาดอกนี้ก่อนใจเย็น
นี่ใบไม้ตัวนี้จังสีไว้ไหม นี่ซ้ำนี่
นะ
ดูติล่ะ เจ้าต้องแผ่นลงหาเห็ด
โอ้
เจ้าอย่าแผ่นลงใส่นาข่อย
ย โอ้ก็เห็นหน้าคนเก็บก่อนน่ะเนาะ จังสิได้ฮู้ว่าเป็นผู้ใด
โอ้ย ปาด ยาเสริมหลวงบ่ ไม่เล็กนะคะ ย่ำถือกอยู่นี่ถึงจะแค่หว่องก็ย่ำถือกอยู่
เว้ย
นี่
เดี๋ยววางอีหลีก็ข้ามมองวางอีหลีล่ะเนี่ย
โอ้ย โอ้ย ปาด อีพออีแม่ ปาดปาดปาด ขีดอาย
มันความเป็นธรรมชาติเพิ่นพี่น้อง
ค่ะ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 
หลักกิโลจังไดจังมาตั้งอยู่ในป่า เน้นๆ
ข่อยเจ็บให้ข่อยปากแน่เมื่อว่าคนถึงน้ำแท่งห้ามปาก
ปากได้บ่มีผู้ใดห้ามเด้แต่ว่าห้ามเอื้อแค่นั้นเอง
แต่ว่าจะ เก็บเห็ดก่อ มาใส่ตา
เปลี่ยนกระตาใหม่ครับ
ใส่สิพอเหรอ บ่แม่นว่าสิพอดอก มันเบิด บอกหา
นี่แต่ตูมงามๆ นี่พี่น้อง บ่แม่นตูมน้อยเด้นี่ก็ได้ ตูมใหญ่เลยล่ะ ชัดเจน พี่น้อง งาม สี่ดอกครับพี่น้อง จุ่มเดียวเลย โอ้ย หนึ่ง แนะนำให้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง ผมเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่แบบๆ อยู่ สอง ขาบักอย่างเลิกเลย สาม อู้ นั่น มาแล้ว ต้องมีของแถม นั่นน่ะ งามครับ เบื้องเดียวกันนี่พี่น้อง ใกล้ๆ กันนั่นแหละ ไม่สมควรทำเหมือนผมนะครับ นี่ คือผมมึนแล้ว
ว่ามันต่ำๆ เสียม เธอก็ นั่น
เอ้ย ว่ามันสิได้ก้มได้ตับเต่ามันบ่แม่นตัวนี้
บุกมาเอา บุกป่าพาดง วัดคือหอมค่ะแท้
ระวัง ไข่เขียวครับ อยู่กันเป็นจุ่มงามงาม เอาอีกแล้วพี่น้อง งัดครับ เดี๋ยวให้สาวเจยไปตัดขาทีหลัง ครับ พี่อีกพี่น้อง นี่ก็ได้ นิ้วเหล็ก ดัชนี พิชิตมาร ดึบ เรียบร้อย สวยงามตามท้องเรื่องครับ สาวเจยเอิ้นแล้วครับ ของสั้นขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
หยัง มาที่ละพี่เฮ็ดพี่เฮ็ดอยู่ทางใต้ เฮ็ดบ่ได้อยู่ทางเทิง โอ้ยดอกนั่นนะ
จากแล้วเขาละว่าเห็ดกระด้างเกิดทั้งเสาไฟฟ้าเนาะ
โอ้ย
เอาตัดขาเนี่ยผมบ่ทันตัดดิ
โอ้ไปตัดตบ
จุกเอาจุกเอาเลย ตุ่มเห็ดไข่เขียวครับอันนี้ อันเห็ดไข่ขาว ดึงก็บ่อยากให้ดอกเพิ่นร่อนดอกพี่น้องอันนี้ดอกน้อยโพดบ่เอา
ขาออก ย่าง88ลอยหลอดไปบ่งนี้
เพราะว่าแล้ว
บ่เห็นขาออกจังเห็น
จนเฮ็ดได้เอิ้นเอา พี่พอ
มาเอาข่อยเนียน
นี่แหละครับเขาเอิ้นว่าเฮ็ดเอิ้นเอาขาออกนี่ขาสิกลับนี่ขาอวยแม่น
ยอด
สรุปยอดครับผม
ย่างล่ะ ก็พอได้อยู่
แม่นก็หมานคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง
หมานอยู่ค่ะพี่น้องไป
นี่บ่เรื่องหมานหมานคือเก่า
ไปเฮือนแล้ว
ดอกงามครับ
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับ